สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่องนำโชค Channel วังหนึ่งหันย้ายนำโชคไปเก็บดอกไม้มาจากจากต้น ของคลิปที่แล้วพาไปพี่น้องปองปายไปเก็บดอกไม้บัดนี้เอาดอกไม้เขามาหอดในร้านนวดแล้วเด้อค่ะเด้อเอามาไหว้พ่อปู่ชีวกแล้วไหว้พระไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดี๋ยวให้เบิ่งกันฮ้านพระของคุณยายนำโชคเด้อนี่ฮ้านพระฮ้านพระอยู่หันแล้วก็ดอกไม้ก็มีดอกไม้พลาสติก อันนี้ดอกไม้ที่เก็บมาวังหนึ่งหันเด้อพี่น้องเด้อนี่ เด้อพี่น้องป้องปายมาถวายดอกไม้นำผู้ขาเด้อแล้วก็อธิษฐานจิตเอาให้ให้อธิษฐานจิตพร้อมๆกัน ผู้ใดอยากได้หยังปรารถนาหยังก็ปรารถนาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธคารวะธัมมคารวะสังฆคารวะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาผู้ขาขอบูชาดอกไม้ดอกอันมันป่าของเมืองเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอิ้นดอกมันป่าที่เมืองนี้คล้ายๆดอกมันป่าบ้านเฮาแต่ว่าดอกมันป่าบ้านเพิ่นอันกลิ่นสิหอมต่างกันกับบ้านเฮาหอมหอมหอมคือน้ำหอมอันเมืองยุโรปนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ถวายแล้วก็อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุดอกไม้ผู้ขาได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระธรรมขอบูชาพระสงฆ์ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วดวงมารขอให้พบพระศรีอานตลอดกาลนานเถิดผู้ขาขอถวายดอกไม้ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระศรีรัตนตรัยทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทุกพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อปู่ชีวกผู้เป็นพระอาจารย์เด้อสองมือหับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญให้ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญผู้ใดเข้ามาบูชาดอกไม้นำคุณยายนำโชคก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีตลอดทั้งลูกหลานเมืองไทยเมืองลาวชาวไทยชาวลาวฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ชาวเขมรชาวพม่าที่ฟังภาษาไทยออกขอขอบุญกุศลที่ผู้ข้าได้เก็บดอกไม้มาถวายพระในวันนี้ขอ ให้ เอฟ ซี ทุกคนและลูกหลานทุกคน ที่เข้ามาชมช่องน้ำโชค Channel จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้จะมีเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปใสมาใสขอให้แคล้วแคล้วคลาดปลอดภัยโรคภัยใกล้ไข้เจ็บก็อย่ามาเบียดเบียนโรคโคโรนาก็ขออย่ามาเบียดเบียนลูกหลาน ลูกหลานบ้านเฮาขอให้พ้นภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวง ให้มีแต่โชคแต่ชัย คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จผล ขอให้มีแต่คนนิยมชมชอบ ไปที่ไหนก็ขอให้มีคนฮักคนหอม หอมคือดอกไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอให้มีคนฮักคนหอม หอมคือดอกไม้สดชื่นคือดอกไม้ตลอดไป ขอความมุ่งมั่นปรารถนาของผู้ขาจงสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการแน่เด้อ ขอความมุ่งมั่นปรารถนาผู้ขาสมมาปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สุโขโหมิสาธุสาธุสาธุ และถวายให้พ่อปู่ชีวกด้วย ให้พ่อปู่ชีวกรับดอกไม้แล้ว ขอให้อำนวยอวยพรให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นเด้อ ขอให้ได้เปิดร้านนวดเร็วๆ โคโรนาหายจากโลกใบนี้เร็วๆ ให้ชาวโลกและ ชาวโลกและชาวไทยชาวลาวทุกทุกคู่ทุกคน ได้ทำงานใช้ชีวิตเป็นปกติให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนด้วยเถิด ขอความมุ่งมั่นปรารถนาขาสมมาปรารถนาทุกประการ และ เอฟ ซี คนไหนที่มาปรารถนาน้ำผู้ขาก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สุโขโหมิ สาธุสาธุสาธุ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งอันห้านพระอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ห้านพระอยู่ในร้านนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ มีพ่อปู่ชีวกด้วย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีพ่อปู่ ทองมา บ้านท่าสี อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มีพ่อปู่ ชีวกผู้เป็นประสิทธิ์ผู้ประสิทธิ์ประสาทงานนวดให้พวกเรา แล้วก็มีพ่อปู่มุม พ่อปู่มุมวัดบ้าน พ่อปู่มุมวัดบ้านปราสาทเยอ ตำบลปราสาทเยอ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ขอความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกท่านทุกคนที่มุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการทุกคนทุกประการด้วยเถิด ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องน้ำโชค Channel ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอให้พระคุ้มครอง ทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด สุโขโหมิ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ สาธุสาธุ